สบายดีวาะนี roommate, no. ่พี่น้องสบายดีสบายดีพี point, ่น้องข้างถอนห้องสองสองตะอูบนทะเลคุณนอตอนนี้ห้าสิขาอัมฟังพี uh ่น้องอู้หูถ่ายกันได้คำบอสีเกินว่าสีได้กราฟได้ฮะจนกราฟได้หรืฮะอันพี่น้องว่าว่าไปอันนเนาัอไปอันนาไปสู่แขนรถพี่น้องพี่น้องผ่ออกรถไหม อแสดงความมีดีน้ำผิดน้อยย่บบางไครเนาะผีได้ไหมผีก้อล <'s> นน์ู Let's go เขามาจอหมอล้าพี่น้องมาขออัญาตีบอลนี่จต่แรบอลับมาต้องไปำ โดยอยู่บันธาสามป่าอยู่เมืองสุขุม้าจังสุขุมาโดยสุขุมาจันงงาวกมาลกบ่นลายเมยแม่นโดยายอยู่จ้า่ะเดี๋ยวไบสิเพาะนุญาตเด้ินได้กวนรายเด้อใจได้ไ้มตั้ตหัวเนาะมาเยอะก็มาขอม่มีแห้งว่าซ่นพี่น้อง อยู่ใส่วันนี้รถเฮาอยู่ใส่วันพูดพูดพูดจะมันสาเนาะเวหันแมนี่เนาะบ่เห็นบนนี่ก็เป็นตะมวนตะวะโจ๊ๆมาสั่งเนาะอันเงินเานียังอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังอยู่200บาทยังอยู่200บาทเนาะแต่ว่าเฮาบ่แลกยอนหยังก็คือคือว่าสิได้กราบแล้วพี่น้องเพราะว่าทําอิอยู่ตั้งแต่ฟังเล่าเนาะคือคลิปนั้นน้องปิดและลากลับบ้านแล้วแต่ว่า ว่าขืนมาฟังไทยอีกว่ากะเจ๊ดีเจ๊ดยูทา้งหลสยสาพูนพูนพูนาไเดียวตอนเข้าคออนุญาตแรีนน้ำกกดธเพินก่อนนอกเพราะว่าเ้าเวอรปนดบางนึงไปไปพี่น้องไปเรียนจนวานอะขึนว่าตัางแต่สิไหนขืนไปส่าทไทยรถยู่ก็หนีพี่น้องก็เอามาจอดให้หูกแล้วมาขับมาคูนรถไม่เหมือนคูนรถไม้ลูกรถไอ้ลูกไม่ม้ส่ไฟไฟไไฟเลย มามามาผูกไปผูกเองนันบอกผูกเองได้ก็ได้เออผู้นี้นอกพีนก็ได้อ่าเออเด้อคำพูดเด้อคำพูดเนาะเดินทางปลอดภัยสุขราะเด้อ คับไปไซกัมีแต่โซกแต่ลาวบนมองแบบห่ไม่คือไรกินพอนม่คือไรพนาโอ้หมะลอยย่อะออกประมาณนี้โซ่ามารถขั้นนี้กระซีอันนี้เนาะมะห้ยพ้อนมาค่ามาค่นรถเพลินเนาะแลนมมจากฟังล่าุนกับติความ่นอยู่ดอกพี่น้องกรายอพนกับเป็นกนล่านี่แหละแต่ว่าสุรสโยฟังไทยเนาะทีเดีรถอีงนี่เพนียนมาจากไหนนี่แม่โอเป็นเจิมวะ จีอวแมนเจมสลด้วอสามศูนย์สองสามศูนย์งเนอป่ารถไม้่นอะโอ้ไฮเล็กวจักนีเบื้องเบื้องไม่ใหญ่แก่สามศูสะแก้วสแก้วเพื่อนไฮเล็กวจักเนาะไผกับล่องเสียงในเด้อพี่น้องเด้อบ่ตรเอวาไฮเล็กเนาะแลอ่าน้องแรนมาตั้งแต่ฟังเล่านี่มาทายเล็กไ้พี่น้องเบื้งวจักนี่เนาะว่บได้เนาไ อยู่ฟังแล้ว่างะิรกันาเนะบางคนเนาะบางคนประเฮตแม่ไปผักติ๊บมาขามมาคูนเขูาเฮืรนส่ซนวิสวงี <men <men> <men ีลาบเด้ออ่า uh> น้ำหอมน้ำบัปะ พ่อหาเงินหใส่คนหรือใส่โรดไงใส่รดเห้อใส่รองให้ไลให้ได้เงินได้ท่อให้ปังๆงงงงรวยๆรวยทำอะไรก็ได้อยางงั้นอือหือโอ้บ่บ่อันนี้ขนาดบ่บ้าตาเจาะนะลูกขนาดบ่ตอนทาคลีปนี่เจาะเจาะเจาะเพื่อนว่านี่นี่สีบอกนี่ ขั้นมันจอแหงๆข้าโกสตัวนี้มันสีไกยย่เนี่ยขั้นโกดตัวนี้มันกระจอนี่อโอ้ยพี่นอ้องเอ้ยซ้อนถ่ายคลิปแล้วด้อล่ะสุดนี่ซ้อนโซสหวอนๆแล้วเนาะจังไรเฮานี่สีไรยแยกจ้าก,กันหรอวะแย,ย่แยกล้วโอ้ย<ม>ขอบโมขอบใจเด้วยไหมด้วย,ด,วยดีใจได้หลายเนาะเดี๋ยวสี<ม>สขืนไปยามยูยูยูนักการ์ดบอลยูแถวบุญทะลิกต่ว่า ยี่นกันเวิร์ดว่ะยี่น้องม่วงกั่นว่ะโอ้ตอนนั้นนุ่กับไปอยู่อยูโดยเดี๋ยวสิไปรอจั่วแถวฮันเดอร์วันนี้โดยไว้ๆนี่แหละแมนไปดูอยูไปสิได้ครับแมนบอกครับอืมขาไปนี่ โชคดีเด้อขบาร์สิไปฟังไทยออ่าสิเมื่อฝนเล้อก็มียโนอาศอ้เจ้าเอก้าวเท้าว่นไหวเติบเนาะพี่นนองเนาะฝนไหวผ่ายทง เออบ่น่หวเดียวไปบายบายอาถือว่าเกียนะสิไปล่าเนาอก่อนมากมบ่นะอจัเป็นะ้กินหอดเกมินหอยจะเป็นกุเออหนอันยูเพื่อนหันมีต่างแต่คนมามีต่างต่คนอวดเอฟบีดีน้อยมีคนน้อยพี่น้องเห็ดละบ่เนี้ยเอืน้อยนี่น้อยบ่นะนี่เอื้อยนี่

ไม่ใช่มนอ่บ่ไม่ใช่มนไปบ่บ่กไหด่ว้เดยูีมจะพกันดีพี่ใหญ่ตัวแรกเหพี่ใหญ่ตัวรกห่ใ้พี่ใหญ่อ้าฟอดยพี่างฮ่าตะก้องคนนั้นตะก้องคน่ใ่อวนนะสาวคนแม่สาวไม่ใ่อวดเเรม่ไ้ ต้องไปนางน้ำเพลินในตี้คนนึงเอมานง่วปงอปดปตอนตอนไปแลนไปนอว่านี้ตอนมาค้าลอ,อยวันนี่ <c oughs> ออแบบว่านะปะ <c oughs> <c oughs> ามคนสนาม <c oughs> คนีโอ้าคาปคนนึงนี่นจักบาทอาฮะ ต้องก้นก e> ็ทราบาดมันบมดโอ้ช้านาขนกีก็วบไบความร้ายนายนอยเนาะถ้าคายถือว่าถือเนาะ้ยว่าถือถือมันมีแต่ของเียก็มี่โกนือกับยุาตลาดบ่เห็นน้ำอยู่นี่ลกมีอยเยนี่หันบางกอนแค่ยางททยน้อยอยู่อนนี้มีรถไยกับสีไดดเป็นที่อนึ่จ้ะจว้าว ม่่ันลายมันงตัวอะไรนี่แค่ข้าดเขาเป็นคล้าย่อยอย่าง้อ๋อเหอนี้วันแค่นี้ไปบนปีเพื่อนต่ออยู่บนเรียงชูชูไปอยู่บนซุ้มด้นอยู่เมืองเดียวกันตัวห่วยจะเป็นคนหล่าเหอ้าวโอ้ยเปล่าไปแต่ว่าคอยค้นให้วะไปวันท้าซ่าป่ีเมืองบางไช่เมืองด่คนเมาอเดียวกันแล้วก็ยานาล่ะ ขาหยังขายมักกะเลียนอยากกินมักกเลียนโลจับาบิร์อร่อย้าอร่อยซาวุกสิบพันไหนมั้งพันยังก่อนมอนทองน้อยน้อยฮะมอนทองน้อยน้อยมอนทองยินบางเนกะลนึงก็เอาเอาเหลืองคือแบบเอาเหลือตซแ่ซะนะ เลือกเนไรแป๊นึงเบื้องทีเลือกไคนีทุกนีทุกให้แม่ค้าเ่าเลือกไงนีทุกัวทุกคเดียวก็กีุกุกแต่ว่ามันบวชุกอย่งตัวน่เอตัวอะไรนหเอานี่คันเอาตอง่วยนี่นี่นี่ก็แลีวกต่ได้คอย่การตัวไม่หน่ลำยกนี

บาสิกับบาสิกับเบจักมะงอโบจักทุเร <Hey, ียนบบจักลิ้นจีใจยังเนาบงเตียบและบงอันนี้เพื่อนไปสื่อลำอ่อยมากฉันชืดอะเตี้ยมเลยพี่นนอะขนาดเตีจน่ดเกิน สี่ปิดคลิปอยู่นี่เลยพี่น้องเสือที่ผ่านบ่เฮาบ่เอาเรา,า,า,าเอาแต่ตัเรียนอย่างเดียวร้องางปลาสองอย่างเน <c oughs> าะพี่น้งองเนาะกินเอา,ากินเอาหัวกินปลาพี่น้องก้าบบานเด้อก้าบแทะระบายนี้เนาะอ่ะขอบใจทุกคนที่มาเขาเบิร์นดอขอบโมขอบใจได้หลายเนาะดีใจได้หลายที่วา่าได้มากมือนี้ เป็นการมากกระท่นหันที่แบบว่าโหชส้กทุกใจพี่น้องดีใจเนาะอ่ะปะเดียวกันกินหมาเดี๋ยวพี่น้องเด้อบ๊ายบาย